แมนยูใกล้ปิดดีลเซิร์กซีหลังตกลงสัญญาส่วนตัวเรียบร้อย ผู้สื่อข่าวระดับสูงรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้ได้ปิดดีลโจชัวเซ็กซีศูนย์หน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของโบโลญญาหลังได้ตกลงในเรื่องสัญญาส่วนตัวและค่าคอมมิชชั่นของเอเย่นได้เรียบร้อยแล้ว ทัพปีศาจแดงกำลังมองหาศูนย์หน้าคนใหม่ที่จะเข้ามาเสริมทัพแทนที่ของอองโตนี่มักซิยาลที่เพิ่งอำลาทีมไปหลังจากหมดสัญญาเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยมีข่าวลือว่า โดยณปัจจุบันข่าวล่าสุดรายงานว่าทัพปีศาจแดงใกล้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวโจโซเซิร์กซีมาร่วมทัพแล้วหลังจากที่ได้ตกลงในเรื่องสัญญาส่วนตัวและค่าคอมมิชชั่นของเอเย่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะเหลือแค่ก็แต่ค่าฉีกสัญญาของสโมสรมูลค่า สี่สิบ ล้านยูโรและทั้งสองสโมสรกำลังเจรจากันอยู่ถ้าจะฉีกสัญญาก็ต้องจ่ายเต็มจำนวนซึ่งอาจเป็นปัญหาให้กับปีศาจแดงทำให้พวกเขาพูดคุยกันว่าจะจ่ายค่าฉีกสัญญาเลยหรือเจรจาค่าตัวต่างหาก เผยสิ่งที่เอริกเทนฮากบอกกับมัตไทเดอร์ลิกถ้าย้ายมาแมนยู เอริกเทนฮากต้องการเสริมทัพในตำแหน่งกองหลังอย่างน้อยหนึ่งคนในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีข่าวว่าแมนยูได้พูดคุยกับทางบาเยิร์นเรื่องข้อตกลงสำหรับการคว้าตัวมัตไทเดอร์ลิกซึ่งทางดาวเตะวัย
ได้
ยี่สิบสี่ ปียังคงเปิดกว้างที่จะหวนร่วมงานกับเทนฮากอีกครั้งหลังเคยใช้เวลาอยู่ด้วยกันหนึ่งฤดูกาลที่อาแจกล่าสุดมีรายงานว่าเทนฮากได้พูดคุยกับเดอร์ลิกแล้วเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายมาร่วมงานกันที่แมนยูและได้สรุปแผนการของเขาสำหรับการเตรียมทีมในฤดูกาลใหม่ของพรีเมียร์ลีกที่กำลังจะมาถึงโดยเทนฮากได้แจ้งเดอร์ลิกว่าเขาต้องการให้แข้งทีมชาติฮอลแลนด์มาเป็นคู่หูเซนเตอร์แบ็กของลิซานโดมาร์ตินิสซึ่งจะเป็นหัวใจสำคัญของแนวรับของแมนยูซีซั่นหน้าในแผนการเล่นระบบ
ใน
สี่ สาม สาม นอกจากนี้ยังระบุว่าเทนฮากพร้อมที่จะขายแฮร์รี่แม็กไกวร์ออกไปตามความต้องการของผู้บริหารสโมสรเพื่อเปิดทางให้การมาของมัตไทเดอร์ลิก แมนยูทำเซอร์ไพรส์แอบสนใจแข้งระดับผู้นำของเชลซี เดลี่เมลสื่อดังแดนผู้ดีรายงานว่าเบนชิลเวลแบ็กซ้ายรองกัปตันทีมของเชลซีคือหนึ่งในตัวเลือกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพิจารณาคว้าตัวเข้ามาแข่งขันกับลุคชอในตำแหน่งแบ็กซ้ายของทีม
พิ
แมนยูมั่นใจมากว่าปิดดีลนี้ได้ในเร็ววัน
จะ
มากไปกว่านั้นช่วยโค้ชคนใหม่อย่างลุดฟานนิสเตลลอย
ผู้
อดีตดาวยิงจอมถล่มประตูของทีมทศวรรษที่
ใน
สองพัน ก็ได้ยกหูพูดคุยกับตัวซิกซีที่มาจากประเทศเนเธอร์แลนด์เหมือนกันแล้วด้วย
พัน
โดยณตอนนี้พี่หมากำลังจะเซ็นสัญญาสองปีกับทีมเพื่อเข้ามาช่วยงานเอริกเทนฮากนับตั้งแต่ฤดูกาลนี้เป็นต้นไป สื่อดังเผยมาร์กเซยยื่นซื้อเมสันกรีนวูดกับแมนยูทางการแล้ว ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังเปิดเผยว่าโอลิมปิกมาร์กเซยทีมยักษ์ใหญ่ลีกเอิงฝรั่งเศสยื่นข้อเสนอให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังพรีเมียร์ลีกเพื่อขอซื้อตัวเมสันกรีนวูดอย่างเป็นทางการแล้ว โดยโรมาโนระบุว่าเข้าใจว่าโอลิมปิกมาร์กเซยได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อขอซื้อตัวเมสันกรีนวูดการเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรกำลังดำเนินอยู่เป้าหมายหลักของโอลิมปิกมาร์กเซยของกรีนวูดยังเป็นข้อตกลงที่ใกล้เข้ามามากขึ้น แมนยูไนเต็ดเปิดให้ยืมตัวพร้อมเงื่อนไขการซื้อรวมถึงเงื่อนไขการขายด้วย โดยที่ผ่านมามีข่าวว่าโอลิมปิกมาร์กเซยให้ความสนใจอย่างจริงจังที่จะเซ็นสัญญากับเมสันกรีนวูดกองหน้าชาวอังกฤษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเชื่อว่าปีศาจแดงตั้งค่าหัวดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีไว้ที่ราว สี่สิบ ล้านยูโร แมนยูหาทีมสนใจพร้อมขายแม็กไกวร์ซัมเมอร์นี้ แฮร์รี่แม็กไกวร์ได้รับการแจ้งจากสโมสรว่าเขาสามารถย้ายทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าจะโชว์ฟอร์มได้ดีในช่วงท้ายซีซั่นที่แล้วก็ตาม เซนเตอร์แบ็กรายนี้เหลือสัญญาค้าแข้งในโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกเพียง สิบสอง เดือนเท่านั้นทำให้เขาถูกขึ้นบัญชีขายเพื่อนำเงินมาเป็นทุนในการซื้อผู้เล่นใหม่ในซัมเมอร์นี้ โดยรายงานจากมิลเลอร์ระบุว่าเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมและดีนแอชเวิร์ธผู้อำนวยการเทคนิคคนใหม่ได้หารือร่วมกันและแจ้งให้แม็กไกวร์ทราบแล้วว่าเขาจะไม่อยู่ในแผนงานของกุนซือชาวดัตช์อีกต่อไป สำหรับทีมที่ให้ความสนใจในตัวแข้งรายนี้มีทั้งนิวคาสเซิลและเวสต์แฮมซึ่งรายหลังเกือบคว้าตัวแม็กไกวร์ได้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วย ทางสะดวกทีมคู่แข่งไม่ขอแย่งแข้งเป้าหมายของแมนยูหลังชูธงขาวออกสื่อเรียบร้อย
หลัง
สลาตัน อิบราฮิโมวิชที่ปรึกษาระดับอาวุโสของเอซีมิลานทีมยักษ์ใหญ่จากเวทีกันโซเซเรียอาอิตาลีออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับแผนงานในตลาดนักเตะของสโมสรในตลาดหน้าร้อนนี้ว่าจะดำเนินไปในทางทิศทางไหนและดำเนินไปอย่างไรบ้าง
ทีม
โดยอดีตดาวยิงชาวสวีเดนได้ออกมายืนยันว่ามิลานล้มเลิกการเจรจากับโยซัวซิกเซที่ใกล้จะย้ายเข้าไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อย
ได้
โดยสลาตันได้เผยว่าดีลของซิกเซได้กลายเป็นอดีตสำหรับเราเป็นที่เรียบร้อยพวกเรามีเป้าหมายใหม่ในตำแหน่งศูนย์หน้าแล้วแต่ผมจะไม่บอกพวกคุณหรอกนะว่าเป็นใคร